พี่เคยโดนเบี้ยปรับภาษีสูงสุดถึงแปดหลักค่ะ
คิดจะเลิกเลยไหมพี่
คิดเลย <laughs> นอนไก่หน้าผากแล้วค่ะ คิดว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆพี่ทำธุรกิจส่วนตัวมา สิบห้า ปีนะคะ แต่เชื่อไหมว่า บริษัทบัญชีทุกๆบริษัทที่พี่ผ่านมาก็เกือบเกือบสิบบริษัทละ ไม่มีใครเลยที่ให้คำแนะนำดีชัดเจน แล้วก็มีคุณภาพได้เท่าเวลโปรเลย ความรู้สึกของพี่นะ คือดีมากๆ ทำให้พี่แบบเรื่องบางเรื่องที่แบบมันอยู่แค่เนี้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไม่มีใครเคยอธิบายเราเลย แต่เวลโปรอธิบายพี่ได้ชัดเจนและเข้าใจ อย่างเช่น เอกสารที่เราจะนำไปใช้ลดหย่อนภาษีมันมีอะไรบ้าง คือใครจะเชื่อคนทำธุรกิจส่วนตัวมา สิบห้า ปีไม่รู้ แต่พี่ไม่รู้จริงๆ เพราะไม่เคยมีใครบอกพี่เลย แต่เวลโปรจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ต้องแยกบิลนะ อันนี้ต้องใช้ได้นะ อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะบอกเราชัดเจน จนวันนี้พี่อ๋อ ตอนแรกพี่ก็เถียงเขานะคะ ทำไมมันถึงไม่ได้ <laughs> เถียงด้วยความเป็นคนที่ไม่รู้ เราคิดว่าเราทำงานตั้งนานมันได้สิอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ได้ เพราะว่าเราเชื่อเชื่อแบบนั้นมาตลอด เลยทำให้เราโดนตรวจสอบ แต่พอคราวนี้เรามารู้ความจริง รู้หลักของความจริงว่ามันคืออะไร แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ต่อไปนี้บริษัทเราแข็งแกร่งแน่นอน แล้วสรรพากรไม่น่าจะมีปัญหากับเราแล้ว เราคงไม่โดนตรวจสอบแล้ว ค่ะ เพราะเวลโปรแนะนำทุกอย่างเลย พี่เคยโดนเบี้ยปรับภาษีสูงสุดถึงแปดหลักค่ะ คิดค่ะ คิดว่าตัวเองอ่ะอยากจะล้มตัวเอง drop ตัวเอง คิดว่าจะไม่ทำธุรกิจต่อไปแล้ว ไม่ไม่เหนื่อย มันเหนื่อยเหมือน เหมือนคนทำธุรกิจเราเราเราทำงานทุกวันเราเหนื่อยอ่ะ แต่เราต้องมาเสียภาษีที่มันเยอะมาก โดยที่ปกติเราก็เสียอยู่แล้ว แต่เราเสียผิดพลาด อืม คือเสียผิดพลาดในที่นี้คือพี่มีหลายธุรกิจ แล้วแต่ละธุรกิจเนี่ย มันไม่ได้เชื่อมโยงกัน มันก็เลยแล้วบัญชีเก่าๆเขาไม่เคยแนะนำพี่ไงคะ แต่ตอนนี้เวลโปรก็มาทำให้มันทุกอย่างมันวางเป็นระบบ แล้วก็เชื่อมโยงกัน แล้วก็จ่ายภาษีให้ถูกต้อง พี่ก็เลยตอนแรกพี่คิดว่าจะปิดแล้วค่ะ Wedding Planner ก็คิดว่าจะต้องปิดต้องล้มลง แต่วันนี้เขาก็ยังอยู่ได้ค่ะ ก็จ่ายค่าปรับก็คือไม่ได้มากมายเท่าไหร่ และตอนนี้ก็โอเค ทุกอย่างผ่านพ้นมาได้แล้ว ก็ยังอยู่ วันนี้ก็ยังอยู่เป็น Wedding Planner เหมือนเดิม ค่ะ